สวัสดีครับ ร้านพูนเสมอแทรคเตอร์นะครับ วันนี้ก็พามาชมรถไถรุ่น L3608DT นะครับ รถขนาด 36 แรงขับเคลื่อน4ล้อ พื้นฐานเป็นรถไร่นะครับ แต่ก็จะมีเก็บสีภายนอกทั่วไปนะครับ คันหน้าก็ มีเปลี่ยนซีลนะครับ แล้วก็ลูกหมากคันส่งนะครับ อย่างหน้าอย่างหลังสภาพสวยเลยนะครับ เบาะหุ้มใหม่นะครับ ซุ้มล้อซ้ายขวามีเก็บสีนะครับ ชุดคันเกียร์อะไรต่างๆ ก็คืออยู่ในสภาพเดิมนะครับ ก็ปรับสภาพให้แล้วนะครับ ด้านท้าย มีเก็บสีเทานะครับ พวกซีลล้อหลังอะไรพวกนี้คือมีเปลี่ยนนะครับ ตามอายุการใช้งานของเขาเลยนะครับ แต่ก็จะมี เปลี่ยนพวกแขนยกอะไรต่างๆให้แล้วนะครับ แล้วก็ ถือว่าปรับสภาพมาแล้วนะครับ ทั่วๆไปก็ถือว่า ใช้งานได้เลยนะครับ แป๊บเปิ๊บไฮดรอลิกก็ ไม่มีเสียสภาพนะครับ คันนี้มีอุปกรณ์ 2 ชิ้นนะครับ ใบดันหน้าแล้วก็ผานพรวนนะครับ ราคา 299,000 บาท ราคานี้ก็รวมเดี๋ยวเปลี่ยนถ่ายนะครับ น้ำมันเครื่องนะครับ แล้วก็กรองทุกอย่างนะครับ เปลี่ยนให้ใหม่นะครับ น้ำมันไฮดรอลิกผมไม่ได้เปลี่ยนแต่เช็คให้เติมให้มันได้ระดับนะครับ เครื่องยนต์ สตาร์ทติดง่ายนะครับ เครื่องปกติ <coughs> ระบบเกียร์ shuttle 8เกียร์เดินหน้า8เกียร์ถอยหลัง ทำงานปกติทุกเกียร์นะครับ ท้ายปกติ วิ่งเร็วๆก็พอมีเสียงบ้างนะครับ ตามอายุการใช้งานของเขานะครับ เพราะว่า 36 ก็ รถมันหลายปีแล้วนะครับ มันก็มี เสื่อมโทรมตามสภาพ อายุการใช้งานนะครับ อันนี้ไม่แปลกเพราะว่าโดยทั่วไปถ้าเกิดว่า รถเราซื้อตามบ้านเนี่ยแน่นอน ทำเยอะแน่นอนซ่อมเยอะแน่นอนนะครับ เพราะรถมันก็เป็นรถที่ ถือว่าใช้งานหนักนะครับ รถไถรถอะไรพวกนี้นะครับ แต่คันนี้ก็ถือว่า ระบบการใช้งานทั่วไปก็ปกตินะครับ ถ้าสนใจก็สามารถ เข้ามาทดลองขับได้ทุกวันนะครับ เบอร์โทร 063-4539224 หรือ 099-494-5351 ขอบคุณครับ